สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาผัดดอกหอมนะคะนี่ดอกหอมยายหั่นไว้แล้วดอกหอมนะคะแล้วก็มีกระเทียมหมูอันนี้หมูหมักค่ะหมูหมัมกนุ่มๆไว้เลยค่ะนี่แล้วเราก็จะมีเครื่องปรุงก็คือมีรสดีมีผงนัวน้ำปลาเกิวขาวแล้วก็ซอสหอยหนางรมนะคะ เราเอาน้ำมันมาก่อนนะคะน้ำมันใสกระทะไม่ใส่เยอะนะคะนี่ตอนกลางคืนค่ะให่มืดๆหน่อยไม่สว่างมันนิดหน่อยไม่เยอะ ยมลงไปค่ะแกเจียวเจียวให้เหลืองค่ะเียมไปเรื่อยๆก่อนให้เหลืองนะคะเียมของเราก็เหลืองแล้วจ้าใส่หอมลงไปเลย นมนะคะเพราะว่าทำได้ดีนะคะเดีเ๋ยวไปเลยเคื่อ ใส่เยอะนะเดี๋ยวจะคุ้เรค่อาต้องการผัดหอมให้นุ่มก่อน้องคการผัดหอมให้นุ่มก่อนนะคะเราจะคุ้มผัดดอกหอมของเราก็นุ่มเลยนะคะทุกคนนุ่ม เปลียแล้วเพราะว่าถ้าคนหนุ่มจะกินแบบสดๆไม่นุ่มนะคะคนแก่ก็จะกินแบบนุ่มๆปันไม่ดีอันนี้ก็จะเอาเนื้อลงไปเน,นื้อมูอนุ่มแล้วน,นื้อมูนแล้วก็จะไม่ผัดมาน,นะคะจะเป็นหมูหมัก กติเขาก็จะผัดหมูก่อนนะคะถ้าเราไม่ต้องการให้ผักนุ่มแต่นี่ยายต้องการให้ผักนุ่มแต่ก็เลยใส่หมทูทีหลังแต่รากระเทียมเจียวต้องเจียวให้หอมนะคะถ้ากระเทียมเจียวไม่หอมนี้ร็ชาจะเปลี่ยนทันทีแบบนี้คน,น่อยให้เขาสุก เนืนุ่มเคี้ยวอ่อนงน่ายเลยหมหมักหัใส่ซีสขาวผสมตาลใส่แป้งกระโพดนะคะทั้งคืนนะใส่ตู้เย็นรสชาติโอเคแล้วชิมเนื้อค่ะ อันนี้จะเอาขึ้นได้ใส่จานได้เลยจ้าดีจิ๊กแอ๊ดเลยใส่ใส่จานอืมจานนึงบุ๊บหนึ่ง nah เป voilà kind of ็นสองจานนะคะทุกคน Oh. เสร็จเรียบร้อยจ้า